คือไลฟ์ใช่ไหมเนี่ย เอ่อ แป๊บหนึ่ง สักครู่หนึ่ง เสียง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  <coughs> โอ้ย ขึ้นใช่ไหม ไลฟ์ขึ้นใช่ไหม โอเค เออ ทดสอบไลฟ์เฉยไง ไม่ได้มีอะไรมากมาย โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ เข้ามาไลฟ์เฉยนะ ทดสอบไลฟ์อยู่ประมาณ ยี่สิบ นาที หรือว่าฟาร์มอีเวนต์เล่นแล้วกัน ไม่มีอะไรมาก อืม เซเบอร์ เรามีเซเบอร์พอด้วยเหรอวะเนี่ยแบบ damage ไม่น่าจะพอมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปลี่ยนด่านแป๊บนึง มัน light เซเบอร์จะไม่พอ เอ้ย ไม่ใช่ light เซเบอร์งั้น อืม ฟาร์มด่านไหนก่อนดีวะ กดด่านต่อไปเนี่ย อืม เป็นไรเดอร์แล้วกันเนาะ <laughs>
光の子ヤスカヤ登場。雑魚の皆様、お覚悟のほどを。
本気出してしまうか。本気で行くぞ。本気出してしまうか。
好き放題扱ってあげま、お参りしておきます。
เซิร์ฟ เจ พี มันฟาร์มยาวไง ฟาร์มสบาย
我が、ああ。
อีเวนต์ก็เพิ่งเข้าด้วย กุดะกุดะใช่ไหม กุดะกุดะหก
人説をうがつ。無辺の光をもって、天命を断つ。鉄拳無給三段。
ええ、そのように。完全敗北、よろしくて。好き放題扱ってあげましょう。イノベーション、始めます。
魔人パワー全開。
ทดสอบไลฟ์
我が
この
เฉยแค่ยี่สิบ
工房
私が。
นาที
無窮へ通ず。
อยากจะรู้ว่าเสียงมันจะดังไปหรือว่าแบบ
えーと、
ยังไงอะ
何だったかな。忘れた。くらえ。なんかすごい
なんかすごいビーム อะไรสักอย่างที่มันสุโคยบีม ให้ตายเถอะ อะไรกันครับเนี่ย โอ้ย เข้ามาดูกันทำไม ไม่ต้องเข้ามาดูกันหรอก ทดสอบไลฟ์เฉย ยี่สิบนาทีเอง เอฟ จี โอ ไง เก็บ เอฟ จี โอ สบายๆไปวันนี้ นะครับ จริงๆวันนี้ไม่ใช่วันที่ลงคลิปด้วย แต่ว่าแบบ ก็ ก็แค่อยากฟาร์ม ก็ไม่ได้มีอะไรมาก นั่งปั่นอีเวนต์
本気出してしまうか。
ชิวๆ นั่งสบายๆไปแบบ
本気で行くぞ。
<laughs> ไม่ได้แคร์เรื่องคนดูมากน้อยอะไรอย่างงี้อยู่แล้ว เพราะว่าวันนี้ ไม่มีคิวลงคลิปนะฮะ
起きろ、
まあ大胆。
行こう。
คิวลงคลิปจะมีเป็นพรุ่งนี้นะครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูก็
人節を生む
คิวลงคลิปช่วงตอนช่วง เก้าโมงจะเป็นของเอ่อ
無限の光をも
live stream
天命を断つ。鉄拳無給三段。
นะครับ วันนี้ เอ่อ ไม่มีคิวลงคลิปนะ มีเป็นคิวลงคลิปพรุ่งนี้ตอน เก้าโมงนะครับ
導きよ。
เป็น live stream กับ เอ่อ อีกช่องหนึ่ง แล้วก็ส่วนวันนี้จะเป็นการทดสอบเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรเลย ยี่สิบ นาทีก็ฟาร์มชิวๆไป เหมือนมานั่งบ่นอะ เออ ไม่ได้มาฟาร์มเนื้อเรื่อง ไม่ได้อะไรทั้งนั้นอะ มาฟาร์มอีเวนต์ชิวๆ พร้อมมานั่งบ่นไปด้วย อันนี้ที่เห็นอยู่เป็นเซิร์ฟของ เจ พี นะฮะ ก็คือ Japan เซิร์ฟ Japan นะครับ อัตราส่วนจอจะเป็น สิบหกต่อเก้า หรือสิบแปดต่อเก้า
ザンザブロー、
วะ
それで収支の方はいかがです？新しい依頼が舞い込みましたね。うーん、調子が出てまいりました。
น่าจะ สิบแปดต่อเก้า <laughs>
どしどしこなして名を上げ、 Excellent。実に素晴らしいお働き。さすがはマス。
แต่สกาเลมะ โดนตัดเสียงไปแล้วเรียบร้อย หายไปครึ่งหนึ่ง <laughs> เออ quest รู้สึกว่า เดี๋ยวเช็คแป๊บนึงนะ กด quest ที่สิบสาม แต่ว่ามันรู้สึกเหมือนเมื่อกี้จะไม่มีเด้งขึ้นใช่ไหม quest ที่สี่สามเนี่ย
ザンザブロー、それで収支の方はいかがです？
เดี๋ยวเรามาเช็คกันแป๊บ อืม
あらら、
อ่าเหรอ
これはより一層の企業努力が必要ですね。
<laughs>
というわけで、一緒に頑張ってまいりましょう、マスター様。
มาตาสมะ เออ เห็นเพชรนั่นไหม เห็นเพชรที่เป็นเลขศูนย์ตรงฝั่งซ้ายมุมซ้ายด้านล่างไหม เออ นั่นแหละ นั่นแหละ มุมซ้ายด้านล่างนะ ถ้าเห็นนะครับ ใช่ คุณสูบไปแล้ว เกลือยับเลย ไม่มีเพชรสักเม็ดเลยฮะตอนนี้ มีแต่เศษเพชรอยู่อันเดียว อืม ไรเดอร์ไม่ใช่ ถ้างั้นก็ไป caster ต่อ คือถ้า caster ไม่ใช่ก็ อืม ก็คงต้องนั่งคิดยาวไป อันนี้ drop อะไรบ้างวะ มี drop ตะไคร้กับ กับแป้งโมจิ ไอ้เย้ย ตะไคร้ ตะไคร้ ไม่มีใครบวกเพิ่มเลยเว้ย โคยันสกายะเนี่ย ที่เดียวยาวฮะ จังหวะนี้ ไม่มีอะไรมากกดยืมโคยันสกายะ แล้วก็ฟาร์ม มีแค่นั้น คือ loop อะ เรียกว่าเป็น loop loop นรกเลยก็ได้นะ เพราะว่าแบบตัวละครไม่ได้ใช้เยอะเลย มีแค่นั้นอะ
我は抑止の守護者。
ฟาร์มได้ทั้งด่าน เอาตัวมา support ตัวหนึ่ง เอาตัวพวกไอ้
本気で行くぞ。
damage ตัวหนึ่ง ใช่ปะ
本気で行くぞ。
日向の匂い、
พีพี
火薬お参りしていきます。
<laughs>
ああ。
ご用件は？
เอ่ออันนี้มาประชาสัมพันธ์นะครับ
無量、無限、
ประมาณ ยี่สิบนาทีเนาะ
無辺。
ก็ เอ่อวันนี้จะเป็น
万古を束ねて無窮となす。
live stream เล่นเฉยๆนะครับ ก็
鉄拳
ไม่ได้มีเนื้อเรื่องนะเป็นการทดสอบเฉยๆ
無窮三段。
ทดสอบ stream ว่าเสียงจะประมาณไหน เอ่อ เสียงในคลิปจะประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็คือแบบทดสอบเฉยๆ ส่วนไลฟ์จริงจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ เป็นช่วง เก้าโมง เป็นวันศุกร์ ก็คือเป็นวันที่ลงคลิปนั่นแหละ เป็น live stream ของ เอ่อ เกม เอส เอ โอ ไอ เอฟ นะครับ เป็นนั่งฟาร์ม แล้วก็อาจจะไปลงอีเวนต์อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ โอ้ย คัดจมูกเลยเว้ย
好き放題扱ってあげましょう。ええ、
อืม
そのように。はい、エヌエスエスサービスです。もちろんおのぞ完全敗北。よろしくて。この
そういうこと。
ปาร์ตี้ที่ภูมิใจ
私が。
人説を待つ。無辺の光をもって天命を断つ。
อาจจะมีกระตุกกระชากใจเล็กน้อยนะ มันเป็นการ เอ่อ สะท้อนภาพจากโทรศัพท์ มันก็เลยแบบค่อนข้างจะมีกระตุกเล็กน้อย มันเป็นแอปของมันแหละ เออ มีกระตุกเล็กน้อย มีอะไรก็พิมพ์ได้นะ จริงๆ ไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ไลฟ์แค่ยี่สิบนาทีไง อีกตั้งสิบสองนาทีก็มีอะไรคุยก็พิมพ์คอมเมนต์คุยได้ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว สบายสบายนะ นี่ Pretender ตัวแรกในเกม
そう。
<laughs>
本気出してしまうか。魔人パワー全開。
เอ่อรู้สึกของ เอ็นเอจะยังไม่มีไอ้
本気でいくぞ。
skip ไอ้นี่นะ skip skill แต่ว่าใน Japan เนี่ย ของเซิร์ฟ เจ พี เนี่ย มันมี skip skill แล้วนี่เห็นปะ เมื่อกี้เห็นปะ มันเร็วกว่าผิดปกติ
我が、あ。
เป็นการ skip skill นะฮะ
無量、
ใช่ปะวะ
無限、無辺。
<laughs>
三個を束ねて無給となす。
ใช่แหละ คิด skill ก็กดสองครั้ง
絶剣
skill
無給三段。
skill ก็จะแบบเร็วขึ้นนิดนึง อะไรอย่างงี้
まだ
โอ้โห สองล้านเลยว่ะ
途中でした。
勝っても負けても死骸は増えるんだ。虫どもが喜ぶだけじゃないか。
โอเค ความสามพันห้าแล้ว หกสิบหก หกสิบสาม เมื่อกี้ไม่ขึ้นสี่ สี่สิบใช่ไหม แสดงว่าด่านนี้ไม่ใช่ เออ วนไปก็จนกว่าจะเจอฮะ ยาวๆ
こう見えて私、かつてはしょ、それでは、僭越ながらこのお国が、しばらくの間、 Excellent excellent、実に素晴らしいお働き。
ยังไม่ได้แลกอะไรเลย
うん、うん、ふと興味を覚えたのですが、今まで
อ้าวเฮ้ย ไปขัดมาชูเฉยเลย
いくつくらいのかけらを集めてきたのでしょうか。
โอ้ กว่ามาชูจะร้องเพลงได้เนี่ยเป็นจังหวะของมันเลยนะเนี่ย อันนี้ก็เก็บเศษเพชรได้หนึ่งเม็ดแล้ว แต่เพชรยังไม่มา โอเค ทีนี้จะต้องเปลี่ยน เอ่อ รูปแบบของปาร์ตี้ละทีนี้ เพราะว่า ของ Alter Ego มันได้แค่สามคลาสหลัง ก็คือเป็นสามคลาสอัศวินด้านหลังเนี่ย เอ้ย ไม่ ไม่ใช่สามคลาสอัศวิน สามคลาสอาชาท้ายนะฮะ ใช่สามคลาสอาชาปะ เรียกอะไรวะ <laughs> ลืม ลืมจริงๆ เอาเป็นฟาร์มบอลเนี่ยแหละเนาะ สบายๆ ส่วนตัวละคร เอ่อ คงต้องเปลี่ยนเป็นสายเซเบอร์ ใช่ไหม เอาเป็นอาร์เทเรียเนี่ยแหละ อาร์เทเรีย เอ็น พี หนึ่ง
光の子ヤスカヤ登場。雑魚の皆様、お覚悟のほどを。
逃がしはしない。正面から受けて立つ。
ไม่มีอะไรจะคุยอ่ะวันนี้
前例を見せる。
ทดสอบไลฟ์เฉยไง สิบสองนาทีละ
好き放題扱ってあげましょう。はち切れそうでしょ。
นั่งชิลสบายๆตั้งแต่วันนี้
好き放題
ไม่ใช่วันลงคลิป
扱ってあげましょう。
ถ้าเป็นวันลงคลิปก็อาจจะแบบ
お参りしておきます。
กระตือรือร้นกว่านี้สักหน่อยนะฮะ แต่วันนี้แบบ
ええ、い、はい。
แบบผ่อนคลายอ่ะ ชิลๆ ยี่สิบนาที ไม่ได้มีอะไรมากมาย
この明かりは私の希望。
นั่งฟาร์มอีเวนต์ไปนั่ง
火を照らす命の証。
ลองไลฟ์ดูอะไรเงี้ย เพิ่งจะได้
決着をつけるぞ。
เรียกว่าเป็นการลองโปรแกรมดีกว่า เออ สงสารนบุเลยอ่ะ โอ้ย หมูแสนหกเลยเหรอ
好き放題
damage จะพอป่ะวะเนี่ย
扱ってあげましょう。
日向の匂い、
ใช่ใช่
火薬の匂い。あ、この私が。
これは人類を守る戦いである。
หวังว่า damage จะพอนะ ใช่ไหม
束ねるは星の息吹。輝ける命の本流。
<laughs> ฮึ
受けるがいい。
คาลิเบอร์ กูว่า damage ไม่พอแน่เลย นั่นไงหมูเหลือสี่แปดเออสี่หมื่นแปด
ひょんひょんひょん。
ไม่พอฮะ สรุปสาม turn ไม่ได้
はい、こちら。
เพราะว่า กวิน damage ไม่พอ
無駄ですよ。
เออ
無駄ですよ。
โอ้โหเหี้ยเกือบหายทั้งตีแล้วเนี่ย
おま、いいですね。はい、いいですね。
เอ๊ะ damage ไม่พอ แต่ไม่สี่ turn เฉยเลย
風よ、舞い上がれ。
นอกจากอาร์เธอร์แล้วก็ยังมีเอ่อมอเดตมั้งที่เอามาสลับกับตัวได้ แต่ว่ามอเดต skill สามที่มันชาร์จเกตนะ ยังไม่เต็มสิบ มันก็เลย อาร์เธอร์ก็เลยรู้สึกว่าโอเคกว่า เพราะตอนทาตาสุดท้ายเราต้องชาร์จสามสิบไงใช่ไหม
聖剣、
เอ้ย
解放、この道に勝利。
อ๋อ เป็นเพราะ turn ที่สี่นี่หว่า
総員、突撃準備。
รับไปก็เท่านั้นนะ
いいね。最高。
อันนี้เป็นอาร์เทเรีย ชาร์จเกตไม่ขึ้นแต่เราได้ดาวนะ ก็ ยิงยาว
それがいい。はい。
ดอกเดียวไปหวันหมดเลยฮะทั้งตี้
この明かりは星の希望。地を照らす命の証。見るがいい。
คาลิเบอร์
ダメ、まだ。
เกมในโทรศัพท์ยังมีเยอะเนี่ยทดสอบไลฟ์เฉย สี่สิบสามขึ้น อ่า อ่า ถูกแล้ว แสดงว่าด่านนี้ โอเค สี่สิบสามขึ้น โอเค ด่านนี้แหละ ไปแล้ว อืม สวัสดีคนดูนะฮะ ไลฟ์ยี่สิบนาทีเฉยๆ อันนี้ผ่านมาแล้วสิบห้านาที จะดูก็ได้ไม่ดูก็ได้ คอมเมนต์ก็ได้ เชิญ เพราะวันนี้ไม่ได้มีคิวสำหรับ เอ่อ ลงคลิปนะครับ ไม่ต้องดูก็ได้ สบายๆวันนี้แค่เข้ามาเล่นเกมแล้วก็แบบ นะ คุย คุยสารทุกข์สุขดิบไป ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับวันนี้ สบายๆ ทดสอบว่า เออ ตอนนี้มันไลฟ์ลื่นไหมอะไรเงี้ย เฉยๆ ไลฟ์จริงๆจะเป็นของวันพรุ่งนี้นะครับ ช่วงเก้าโมง โปรโมทอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นช่วงเก้าโมง เป็นเกม เอส เอ โอ ไอ เอฟ เอ่อ แล้วก็ไม่ได้มีผมคนเดียวนะ ก็มีไลฟ์กับอีกช่องหนึ่งนะครับ ควบคู่ไปอีกช่องหนึ่ง เอ่อ ต้องเป็นช่องของคุณฟอโก้นะฮะ อีกคนหนึ่งนะครับ ก็เป็นพรุ่งนี้เก้าโมง ถึงจะเป็นไลฟ์แบบ live stream จริงอะ ก็คือแบบฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ ก็ถือว่าเป็นการโชว์ศักยภาพของไอการใช้บูทด้วย เพราะผมเป็นคนหนึ่งเลยที่ยังไม่ได้ใช้บูท ยังไม่เคยลองซื้อบูทของไอเอส
光の子ヤスカヤ登
เอโอไงก็เพิ่งซื้อครั้งแรก
場。雑魚の皆様、お覚悟のほどを。
ซื้อปุ๊บไลฟ์แม่งเลย <laughs> ชิล
逃がしはしない。
เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ
正面受けて立つ。総員
ลืมไปเลยว่า damage อัลเทเรียไม่พอไว้
突撃準備。いい、はい。
โหแย่เลยงี้ อัลเทเรีย damage ไม่พอ
束ねるな星の息吹。輝ける命の本流。見けるがいい。
อันเงียวเงียวอันเงียวเงียว
好き放題扱ってあげまし、好き放題扱ってあげましょう。
โอมีหน้าอยู่
たやお参りしていきます。
damage น่าจะพออยู่รอบ
たやお参りしていきます。
ฟาดแสนหกก่อน
おま、いいです。これは
แล้วก็ ฮกกูหมูไปหนึ่งรอบ
人類を守る戦いである。まだまだ。
อือหือ ยังเหลือไว้ทำไมต้องสามพันสี่
この明かりは星の希望。地を照らす命の証。
เอ๊ะ
決着をつけるぞ。
สกิลสวยและอลังการเหมือนเดิม <laughs> งั้นเงียวเงียวเงียว
正面、受けて立つ。
ชาร์จออกมาเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืม ชาร์จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เอามอเดตมาก็ได้มั้งเนี่ย รวมทั้งหมดเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
逃がしはしない。前例を見せる。
いいね。不思議。
ไป เอ็กคาลิเบอร์ตัดจบ
それ、はい。
目障りなんだろ。
โอ้ ไลฟ์มาสิบแปดนาทีแล้ว อีกสองนาทีฮะ
この明かりは星の希望。地を照らす命の証。決着をつけるぞ。
ตัวละสองแสนห้า รวมเป็นเก้าแสนกว่า
マスター、どうか。
เหมือนจะตกเป็นตัวละสามแสนมากกว่าใช่ป่ะ สามแสนเกือบ เกือบสี่แสนอะ quest ที่เจ็ดเสร็จแล้ว quest สามห้า quest ที่สี่สามเสร็จหรือยัง อืม quest สี่สามเหลือเหมือน เหมือนจะอยู่สองรอบอะ ไป อีกสักสองรอบ ไป สคริปต์ให้ว่องให้ไวเฮ้ย เดี๋ยว ไม่ได้เลือกตัวใหม่เลย เวรกรรม
逃がしはしない。
กะจะเอามอเด็ดมาฟาดหน้าซะหน่อย
正面見て前例を見せる。そ、はい。束ねるは星の息吹。輝ける命の本流。受けるがいい。
ตาย คือซื้อฮาริบ้า ฮันเดียวบุฮันเดียวบุฮันเดียวบุ จะทันไหมฮะยี่สิบนาทีคิดว่าไม่ทันหรอก
火薬の匂い。イノベーション
เฮ้ยเดี๋ยว
始め
มันไม่ได้มองจออ่ะแม่ง โอ้ยัน กูกูไปบัฟให้โคยันสักยะเฉยเลยอะไรวะ
好き放題
บ้าเอ้ย
扱ってあげましょう。はい、エネーションサービスです。
มันคงต้องออกมาก่อนก่อนกาลเวลาแล้วล่ะ
イノベーション始めます。
จริงๆ คงต้องออกมาแบบ ว่องไวครับ
はち切れそうでしょ。
โอ้แม่งเอ้ย
行こう。
ฟาดหน้าบอสไปกัน
そ、はい。束ねる星の息吹。輝ける命の本流。受けるがいい。
รอบสองก็ไม่รอดแล้ว <laughs> อ่าคันเดียวปุ๊บคันเดียว เออเอาเข้าไป เออเออหายไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นไงกูว่าแล้ว เออ ตอน
<laughs> いいね、最高だ。
ไม่พอครับสรุปเกรดรอบสุดท้ายไม่พอ
あくまで華麗
ไม่น่าบัฟผิดเลยแม่ง
に動かない。
停戦。
อื้อหือ
し。
逃がしはしない。
โอเคจบรอบนี้ก็ถือว่าจบไลฟ์แล้วเพราะมันก็ยี่สิบเอ็ดนาทีละยี่สิบเกือบยี่สิบสองนาทีละ
それ、おま、いいですね。
ก็เอ่อเป็นการทดสอบไลฟ์เฉยยี่สิบนาทีครับผม
束ねる星の息吹。輝ける命の本流。
เจอกันจริงๆจะเป็นวันพรุ่งนี้ตอนเก้าโมงนะครับก็
受けるがいい。
มีคุณปาโก้มีของผมอีกแล้วก็เอ่อมีอะไรอีกนิดหน่อยครับจะลองทดสอบ
取った。
บัฟคูณสี่ เห็นเขาบอกว่า damage boost คูณสี่แล้วก็แบบพวก drop คูณสองแบบไม่ได้จำกัดเวลา
やっ
นานี้
やっ。
นานี้ อาเทเลียสลบไปแล้วแต่ไอ้
いいと。
このいいでしょう。
เจบ้านนี่ยังยังแบบ
欲しい？
ยังคืนชีพขึ้นมา ยังกัดขึ้นมา โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ เนาะ เจอกันจริงๆพรุ่งนี้นะครับ